เนื่องจากคลิปนี้นะครับจากรอบ
ยิงพร้อม
ที่แล้วที่ลงไปนะครับพอดีรูปภาพที่เป็นเป้ายิงของช่วงสุดท้ายของคลิปนะครับผม
บรรจุกระสุน
ติดลิขสิทธิ์นะครับผมเพราะว่ามีชื่อของพี่เป็ดนักล่าติดมานะครับแต่เป้าก็เป็นของพี่เป็ดนักล่านั่นแหละได้รับความอนุเคราะห์มานะครับผมพี่เก่งเป็นคนมอบให้
ยิงเป้า วอร์ม ซ้ายล่าง เดี๋ยว
นะครับก็เป็น
กดลงอ่ะกดลง
เป้าที่ใช้ยิงเอาไปลงทีนี้ก็เลยทำการเซ็นเซอร์ชื่อหรือว่าตัวเลขสำคัญออกนะครับ
ยัดเข้าให้
ก็ เลยต้องลบคลิปนี้แล้วก็เอามาลงใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการแก้ไขคลิปนะครับ
บอกไปทำเหมือนเดิมเลย
ก็ต้องขอโทษท่านที่ดูไปแล้วด้วยนะครับผม คลิปนี้ มาดูอีกรอบนึงครับ
นี้เอาตัวนี้แม็กกาซีนพี่เก่งครับของพี่เก่งจะแข็งกว่านิดนึงมันจะเชิดกว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เอาเหรอเอาแม็กเหล็กมา
ได้อยู่
พิชิตเอาเปลี่ยนแม็กนั้นมาเลยก็ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวนี้ ยืนกับพื้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่
ยืนกับพื้น
เฉพาะนัดแรกครับ ได้แล้วครับเฉพาะนัดแรก เพราะแม็กซ์นะผมก็เป็นเหมือนกันถ้าเกิดใส่เต็มปั๊บมันจะ
ดัน
นัดแรกมันจะดันไม่ขึ้น
ตั้งฉาก ตั้งฉาก
เอาเลยครับ
ตกฉาก
อันนู้นอ่านแล้ว
ตั้งฉาก
เอาเลยพี่เอาแล้ว
ตกฉาก
ดูตัวนี้
ตั้งฉาก ตกฉาก หนึ่งฉาก สองฉาก สามฉาก
บน X
เล็งที่เดิมเลย
12:30 นที่เดิมเลยเข้า X X แล้ว
บริจาคเลือดนะครับมีใคร ต้องการอีกไหม
เข้า X
นัดแรกวอร์ม
อยู่แถวนี้แหละ5 คนนะครับตอนนี้ได้แล้ว3 4 5โอเคครับ ตั้งฉาก เอาฉากขึ้นมาเสมอไหล่นะครับฉากเสมอไหล่
บน X สูงไปนิดนึง
เป็นท่าอุลตร้าแมน ตกฉาก
จะจับกลุ่มอยู่ที่เดิม100 รูแล้วตอนนี้กลุ่มยังไม่ถึง25 ตังค์
หนึ่งฉาก สองฉาก หัวหน้าไหนหัวหน้า
ตกล่าง บวก X
ข้าวทุกจาน
ขึ้นมาใหม่ครับ ไม่ต้องถอยนะยกขึ้นแล้วกดลง
มีความหมายทุกสิ่ง
กดลง
ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อยากกินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า
ออกขวาขวา
ผู้คนส่วนใหญ่
X อีกนัดหนึ่งไหม
มีมากอาหาร
หมดแล้วเหรอ
สงสารบรรดา
โอเคอ่ะทีนี้ยิงเป้าจริง
เด็กตาดำๆเราขอขอบคุณ
เป้าจริงซ้ายล่าง
ชาวนาทุกคน
ใส่เลย ตั้งแก๊กโอเค
ที่ปลูกข้าว
เอานิ้วจะไกลก่อนนิ้วจะไกลก่อน
ให้เรากิน เราจะกิน ไม่ให้เหลือ
ถ้าได้เป้าพร้อมแล้วก็
แม้แต่เม็ดเดียว
ใส่เลย
แม้แต่เม็ดเดียว แม้แต่เม็ดเดียว สัญญาแล้วนะ หนึ่งฉาก หนึ่งฉาก เดี๋ยวมันยังไม่พร้อม สองฉาก
X
สามฉาก เชิญรับประทาน
หลุดวง
อืม
ใจเย็นๆใจเย็นๆเมื่อกี้ลั่นใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไล่
ครับเชิญครับ เบาๆนะครับเบาๆทานข้าวเบาๆไม่คุยกัน
X
มีเสียงคุย ออกพระอ่านทานข้าวลงนะครับ คุยกันทำไม ให้ทานข้าวไม่ใช่ให้คุยกัน ช้า
X
ตบฉาก หนึ่งฉาก ถ้ายังมีเสียงนะครับ ครูจะยึดช้อนให้หมดเลย
X
กินมาเลยนะครับ
โอเคเปลี่ยนเป้าไปยิงเป้าขวาล่าง บรรจุกระสุนใหม่
วันนี้นะครับ
ดึงแรงดึงแรง
ยังไม่เข้า เตรียมตัวนะครับต้องพิธีเปิดก่อนเดี๋ยววันนี้เราเซิร์ฟไปก่อนนะครับ
โอเค
ทานข้าวห้ามคุยกันนะครับช้อน ให้กระทบกับถาดข้าว
เดี๋ยวนะแป๊บนึงเดี๋ยวขอถ่ายใหม่แป๊บนึง
ให้เบาที่สุดทราบ
เพราะวิดีโอมันจะยาวเกินไปส่งไม่ได้
ฟังก่อนนะทราบ เอาฉากลง
โอเคเริ่ม
จุ เอาฉากลง เชิญ เบาๆนะครับไม่คุยกัน
X
ปีสองจากโซนนี้เนาะใช่ไหม ถึงนู่นโอเค
หลุดวง X ขึ้นบน X
ทั้ง
X
บริจาคเลือดมานะครับครั้งที่ปี 4 ปี 5นะครับ
แล้วสุดท้ายใช่ไหมเนี่ย
เข้าแถวเลย
อันสุดท้าย
เอ
เรียกแถวนะครับหัวหน้าหมวดเรียกแถว คุณจะเดินไปอย่างนั้นเลยบอกหัวหน้าหมวดอยู่ไหน ปี 4ตอนเรียง 5จัดแถว ตรงนั้นแหละ ปี 5ตอนเรียง 5จัดแถว น้อง คุยกันให้กับพี่เลย
หลุดวง X นิดนึงอ่ะไม่เป็นไร ทีนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนปืน
เริ่มได้ยินเสียงช้อนกระทบถาดแล้วเนาะ
ที่ MTR
จริง
MTR เดี๋ยวเอา magazine มาด้วย magazine มาด้วย
ช้อน
อ่ะบรรจุเลย
เอาช้อน
เดี๋ยว เอาแม็กตัวนี้ออกแม็กตัวนี้มันจะแข็งกว่านิดนึงอ่ะใส่ตามแม็กนี้มันจะอ่อนๆหน่อยอ่ะบรรจุกระสุนเลย
คุมแถวหนึ่งคนนะครับคุมแถวหนึ่งคนพาเพื่อนไป รับ ข้าวได้เลยนะครับ แล้วก็ไปตั้งแถวนะครับตามร่มไม้นะครับ เน้นย้ำนะครับให้ตั้ง
อ้าว เห็นเป้ายัง
เดี๋ยวค่ะ
เป้าวอร์มบน
ขนมปังอะไร
อืมวอร์มล่างไม่ใช่เหรอ
เห็นนะ เห็นยัง
โอเคเห็นแล้ว
โอเค วอร์มบนนะ เอาวอร์มบน เอาเลยเอา
เดี๋ยวแป๊บนึง
ขวา X เกือบเข้า X แล้ว
เล็งที่เดิมไว้
เล็งที่เดิมเลยนะ X หลุด X ลงล่าง6 นาฬิกา X X ขวา X น่าจะหมดแล้ว ทีนี้เป้าจริง บนซ้าย X กลางพอดีเป๊ะเลย
1 2 3นะครับเหมือนเดิมนะครับกติกาเดิม นะครับ
X ขวาX ซ้ายบน
การรับอะไรนะครับเหมือนเดิม ยืนตรงขออนุญาตนะครับรายงานเช็คชื่อนะครับชั้นปี นะครับแล้วก็ขออนุญาตรับอะไรนะครับแล้วก็เดินไปรับอะไรได้เลยนะครับ ส่วนที่รับอะไรนะ ใครจะรับอะไรก็
X ขอบ X บน
ที่รับอะไรก็ กับผม นักศึกษาวิชาทหาร ใหม่วิไลกเพชร ขออนุญาตรับอะไรครับ เดินไปรับอะไร
หลุดวง หลุดวง X ซ้ายแต่ไม่หลุดเท่าไหร่อ่ะ ต่อไปเป็นเป้าขวาบน ตรงนั้นไกลมันนิ่มกว่านะระวังเวลาแตะมันจะลั่นเลย
เคลียร์
อย่าตกใจก็พอไม่ต้องตกใจยิงไปเลย
เดินเบาๆนะครับ เดี๋ยวฝุ่นเข้า ถาดข้าวเพื่อน
อันนึงนะเดี๋ยวขอ เปิดปิดกล้องใหม่
ใครกินแล้วก็นะครับเหมือนเดิมล้างถาดนะครับ ส่งถาดนะครับให้กับ
เริ่ม ถ้ามันเกิน5 นาทีมันจะส่งผมไม่ได้มันไม่ให้ส่งครับ
ปี 2 นะครับ ใครลุกขึ้นมาเนี่ยจะต้องไม่เห็น
คน อะไรนะ คอมไม่พร้อมจะยากนี้แหละ
ขนมปังก็หมดแล้ว
ขวาบนมองเห็นเป้ายัง
ใครไม่ทานก็ลุก
โอเค เริ่มเลย X บน ซ้อนรู X บน X ซ้ายขอบเส้น X กลาง X X โอเคเป้าสุดท้าย
นะครับ
สวยมาก
ผ่านนะครับ ให้
เล็กกว่าเหรียญ25 ตังค์
วอร์มเสร็จแล้ว วอร์มเสร็จแล้ว
มันขึ้นอยู่ที่กล้องกับ
70,000เอาไปเลย